ประกาศขายรถมือสองในราคา
ค่ะ หือ
ไม่ถึงแสนเพราะ
อ้าวเหรอ
เหรอ
ว่าฉันรีบขายนะ
อ
เอาตังค์
ผู้หญิ
าๆ
ทำอะไร
งนะผู้หญิงรีบขายเ
ๆค่ะ
อา
พราะว่าฉันเนี่ยจะเอาเงินไปแต่งผัวใหม่
อ๋อเหรอ
อ๋อฮะ เหรอ เหตุผลเนี้ยเหรอ
ไปไปแต่งผัวใหม่
คือตอนนี้คือมีผัวแล้วใช่ไหมกำลังถ้า
ฮะ
เออ
ขาดเงินใช่ไหมหรือยังไง
นี่คุณผู้ชม
เออๆคุณคะ ถ้าเขาพิมพ์ว่า เขา เขาบอกว่าหาเงินแต่งผัวใหม่ แสดงว่าเขามีผัวแล้วแน่นอน
นี่นะฮะขายด่วน
อา
เหรอ
หาเงินแต่งผัวใหม่คุณผู้ชมฮะนี่เราไปดูคลิปเธอหน่อยว่าทำไมเธอถึงรีบขายคันนี้แล้วก็แสดงเหตุผลชัดเจนว่าฉันจะรีบไปทำอะไรบางอย่าง
เหรอ? เอออยากรู้
เออ
เออ
ตามคอนเออคอนเซปต์เลยค่ะพี่
เหรอ
พอดีไปเจอรักแท้ที่อี ก็เลยคันนี้ปล่อยเลยค่ะ
อ๋อ
ราคานี้
อืม
ถ้าหล่อลดอีกจัดไปกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันในหน้าไม่รับค่ะขายเองนะคะ
โอ้ขายเองด้วยนะ
ค่ะ
คุณขวัญคุณน้ำแข็ง
เออ อา
จ๋า
คุณผู้ชมท่านไหนอยากประกาศขายแบบนี้ไหม
ไม่ดิฉันอยากรู้ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเขาว่ามีผัวใหม่ก็แปลว่าต้องมีผัวเก่า
อ่าเดี๋ยวเล่า
ไม่ประกาศ
แล้วมัน
ให้ฟัง
ขายรถได้ไหม
จะยังไง
ประกาศขายผัว อะ
เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เอาไม่เอา
พี่คนนี้เนี่ยเป็นแฟนโกโบริ
ฮะ
ฮะ
เพราะพี่เขาชื่ออังสุมาลิน
อ๋อ
จริงเปล่าคุณ นี่คุณก็เล่นมุกไป
ชื่อ
ชื่ออังสุมารินจริงๆ
เรื่อย เหรอ
ชื่ออังสุมาลิน
เออ
เหรอ?
พี่เขาพามาดูเลยรถยนต์มือสองเนี่ยที่จอดขายอยู่ริมข้างทางแบบนี้ติดป้ายประกาศขายไว้ว่าในราคารถ เก้าหมื่น บาทนะฮะแล้วก็ต่อท้ายหาเงินแต่งผัวใหม่คือคนขับผ่านไปผ่านมาเนี่ยก็โอ้โหเห็นป้ายนี้ก็สะดุดตา
เออ
ป้ายเด่นเสีย
ไง
เออ
ขนาดนั้น
เออนะฮะแล้วก็อยากจะรู้เอ๊ะพี่พี่จะเอาเงินไปแต่งผัวใหม่จริงหรือเปล่าทีมข่าวของเราก็เลยไปลงไปคุยกับพี่อังสุมาลินบอกว่าตอนนี้นะฉันพบรักใหม่ที่ทำงานไงเลยต้องการขายรถคันเก่า
ค่ะ อ๋อ เหรอ?
อ๋อ
นะฮะคือถามว่าคนเก่าของฉันยังไงบ้างโอ้ฉันไม่ได้สนใจคนเก่าแล้วก็มีฉันก็มี
อาๆ ๆ
อ
อยู่
ๆ เออ
ฉันเลิกลากันไปแล้วแต่ตอนนี้ฉันรักคนใหม่ที่ทำงาน
าๆๆอา อ๋อ
โอ้โฮ
ฉันเนี่ยต้องการเงินจะไปแต่งกับผัวใหม่
ค่ะ
อา
นะฮะช่วยมารีบกันช่วยรีบมาซื้อกันหน่อยนะเพราะเธอร้อนเงินจริงๆผัวใหม่รอแต่งงานเลิกแต่งมีแล้วขาดแต่งเงิน
อา ค่ะ
อุ๊ย
นะครับใครที่เป็นคนมาซื้อแล้วหล่อถูกใจฉันฉัน
อา
ค่ะ
ลดให้ไปเลยด้วย
เอารถให้ด้วยอีก
เออ
เหรอ
นะอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวฟังเสียงพี่อังสุมารินแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
สามีเก่าจะว่าไหมเนี่ยหาผัวใหม่อย่างเงี้ย
พี่คะ ผู้หญิงยุคนี้นะคะ ผัวสองเท่านั้นค่ะถึงจะครองโลก
เหรอ อันนี้สะเทือนวงการรถมือสองเลยนะเนี่ย
ใช่เราอย่าไปยอมในว่าผู้ชายมีได้เราต้องมีให้ได้ค่ะพี่ อันนี้คือผู้หญิงเหนือผู้หญิง นะคะ
เดี๋ยวนะพอเขาบอกว่าผู้หญิงยุคนี้ต้องสองผัวเท่านั้นถึงจะครองโลก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยังไงนะ
นี่เธอๆ
ผู้ชายมีได้เราก็มีได้
อย่าไปใช้คำว่า สอง ผัว คือพี่เขาอะเลิกกับคนเก่าแล้วแต่
เออ
เออ
เขาอะมีคนใหม่ เขาก็เลยบอกว่าเป็นผัวสอง
บอกคนที่
ก็คือมีผัวคนที่
อ๋อผัวสอง
เดี๋ยว
สอง
อ่ะสลับกันไม่ได้นะสลับตำแหน่งว่าสองผัวกับผัวสองไม่ได้พี่เขาบอกว่าต้องผัวสอง
เออ แบบไม่ซ้อนกัน
ใช
เออ่
อ่าเอาไหมเห็นไหมเนี่ย
ชัดเจน
เก้าหมื่น บาทสดจบเลยที่ป้ายเขาบอก
คุณ คุณบุ๊กนี่นี่เราอ่านข่าวนี้มาจะจบข่าวแล้วเราไม่ได้บอกว่ารถปีไหนเลขไมล์เท่าไหร่หรืออะไรเลยเหรอเราสนใจเรื่องเหตุผลของการได้ตังค์ของพี่เขาอย่างเดียวเลยนะ
ก็คนขับผ่านไปผ่านมาก็เห็นป้ายอย่างนี้ก็สนใจเลยแหละนะฮะทีนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
มีลูกค้ามาดูรถเลยนะ ลูกค้าเนี่ยคุณลุงนิพนธ์โพสีมาดูรถเหมือนกันสอบถามรายละเอียดพี่อังสุมารินนะฮะ แล้วก็ลูกค้าบอกว่า โอ้แปลกมากเลยนะเป็นโปรโมชั่นการขายที่แปลกมากเหมือนกันนะ
ค่ะ
ผมสนใจนะ ผมก็เลยเนี่ยอยากลงมาดูรถ แต่ที่ผมสนใจมากกว่า ผมอยากรู้เลยว่าใครจะเป็นผัวใหม่คนต่อไปของพี่เขานะอย่างไรตามข่าวนี้ถือว่าเป็นสีสันการขายรถยนต์มือสองในจังหวัดระยองนะเอาข่าวเบาๆ
อืม
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันบ้างนะครับ
เพราะว่ามีบางคนนะคุณเขาก็เห็น
จ๋า
ค่ะ
นะคลิปเนี้ยเขาก็ยังพูดอยู่ว่า
ครับ
บางทีอ่ะเรารถไปฝากขายเต็นท์รถอ่ะมันช้ามันนานด้วยซ้ำกว่าจะขายออก
อืม อ๋อใช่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 
ค่ะ
ประกาศแบบนี้ด้วยเหตุผลแบบนี้คนต้องมาหยุดดูจ้ะ
อืม ครับ เขาเรียกว่ามีโปรโมชั่นเป็นของตัวเองอ่
เออ
เออ
ามีการโฆษณาเป็นของตัวเอง
พี่ชัดเจนอ่ะ เออเออเป็นคน
ค่ะ
แต่ข่าวนี้
ชัดเจนมาก
นี่